ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ คะแนนนักเตะเชลซี เอดูอาร์เมนดี้ 6 คะแนน งานไม่ชุกเท่าเดคยา เซซ่า อัสปริเกต้า 6 คะแนน นิ่งและสม่ำเสมอมาโดยตลอดทั้งเกม กระทั่งเช็คลายพลาดในประตูของโรนัลโด ติอาโกซินวา 7 คะแนน กะจังหวะเข้าปะทะให้ยอดเยี่ยมและเล่นงานแข้งไวกระเตาะของแมนยูไนเต็ดอย่างอยู่หมัด อันโตนิโอ รูดิเกอร์ 6 คะแนน ยังคงสร้างมาตรฐานที่ดีเอาไว้ในเกมรับจนยากที่เชลซีจะหาใครมาแทน เมื่อเขาจากไป ริชเจมส์ 8 คะแนน สร้างความอันตรายให้ยูไนเต็ดตลอดทั้งเกม โดยการประสานงานกันขึ้นไปโจมตีทางขวา และลูกเปิดบอลอันแม่นยำของเขา เอ็นโกโลกองเต้ 7 คะแนน มีส่วนร่วมอยู่ตลอดทั้งเกมรุกและเกมรับ แต่น่าเสียดายต้องมาโดนหักแต้มเพราะมีส่วนผิดพลาดในประตูที่เสียไปด้วย จอร์จินโญ่ 6 คะแนน ผ่านบอลและเดินหน้าไปช่วยเกมรุกได้ดีทีเดียว แต่ในแง่ของเกมรับอาจจะไม่ได้มีส่วนในจุดนี้มากนัก มาร์กอส อลอนโซ่ 6 คะแนน นอกจากประตูที่ได้มาเกมนี้อลอนโซอาจจะเงียบไปนิดๆ เมสันเมาส์ 6 คะแนน มีพื้นที่ให้ได้แลกเปลี่ยนบอลกับเจมส์เพื่อเล่นงานเตลเลส แต่เขาน่าจะทำได้ดีกว่านี้ ไคฮาแวต 5 คะแนน ใช้โอกาสเปลืองทั้งจากการแทงทะลุช่องให้เน้นๆของกองเต้ 2 หน และอีกหนึ่งลูกเปิดที่เข้าโขกไม่ดีจากการครอสของเจมส์ ติโมแวร์เนอร์ 5 คะแนน วิ่งเลี้ยงลายและหาช่องได้ดีมาก แต่ติดตรงที่บอลไม่ค่อยจะเข้ามาหาเขาเลย ผู้เล่นสำรองลูกากู 4 คะแนน พูลิซิช 5 คะแนน ลอฟตัสชีก 5 คะแนน ผีขาดโรนัลโดไม่ได้ สิงห์ไม่เน้นรอชิง FA ครับ 5 ข้อแมนยูยังไม่ฟื้น แม้เจ้าเชลซี แมนยูไนเต็ดรอดตายเหมือนควายขวิด เมื่อเปิดบ้านเสมอกับเชลซี 1-1 ในเกมพรีเมียร์ลีก เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 28 เมษายน ทั้งที่มีฟอร์มเป็นรองทีมเยือนลิบลับ ต่อผลเสมอกับสิงห์บลูส่งผลให้ผีแดงของราล์ฟ รังนิกรอดตัวไม่แพ้ในลีกเป็นเกมที่ 3 ติดต่อกัน หลังโดนลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลขยี้จนสะบักสะบอม โดยที่พวกเขามาได้คริสเตียโน่ โรนัลโดที่พึ่งหนึ่งเดียวคนนี้สอยตะข่ายให้ทีมรอดพ้นจากความปราชัยอีกตามเคย 1. โอลด์แทฟฟอร์ดสนามอาถรรพ์ของเชลซี ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อว่าแม้แมนยูไนเต็ดจะมีผลงานที่ย่ำแย่ในหลายปีหลัง แต่พวกเขาไม่แพ้เชลซีในรังของตัวเองง่ายๆ ต่อการทำศึกพรีเมียร์ลีก สำหรับผลสุดท้ายที่เศรษฐีลอนดอนบุกมาคว้า 3 แต้มได้ที่โรงละครแห่งความฝัน เป็นเกมที่พวกเขากำชัย 1-0 เมื่อเดือนพฤษภาคม 2013 โน่นเลย แถมเป็นควนมาต้านี่แหละที่ซัดประตูโทนให้กับสิงห์บลู รวมทั้งสิ้นมันจึงกินเวลาเป็นนัดที่ 9 เข้าไปแล้วที่แมนยูไนเต็ดไม่แพ้เชลซีในบ้าน ชนะ 3 เสมอ 6 อีกทั้งการเผชิญหน้ากันในเกมแรกของซีซั่นนี้ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ผีแดงก็บุกไปคว้าผลเสมอ 1-1 ได้เมื่อเดือนพฤศจิกายน โดยในช่วงนั้นทีมเมืองกรุงรั้งตำแหน่งจ่าฝูงอยู่ซะด้วย หากยังจำกันได้ไมเคิลคาริกกุนซือขัดตาทัพคนก่อนหน้านี้สำแดงฝีมือพาแมนยูไนเต็ดบุกไปยิงประตูขึ้นนำจากฝีเท้าของจาดอน ซานโช แต่ก็มาถูกจอร์จินโญ่ซัดแบ่งแต้มให้กับเจ้าบ้านจากการสังหารลูกโทษ 2 โรนัลโดต้องอยู่ต่อ แต่จะอยู่หรือเปล่า แม้ผลงานของสโมสรจะเลวร้ายถึงขีดสุด แต่ไม่ว่าจะยังไงคริสเตียโน่ โรนัลโดแสดงให้เห็นเรื่อยมาว่าเขาเป็นที่พึ่งของทีมได้เสมอ เมื่อมองไปที่จำนวนประตูของ CR7 โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้โอกาสไม่เปลืองของดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสถือเป็นคุณสมบัติสำคัญสำหรับผีแดงในชั่วโมงนี้ที่ถูกคู่แข่งเล่นงาน และมีเปอร์เซ็นต์การครองบอลที่สุดอนาถรวมถึงโอกาสสอยตะข่ายที่น้อยนิดจนทำให้ดาบิดเดคาต้องทำงานหนักกว่าใครในแต่ละนัด ด้วยสัญชาตญาณของดาวซันโวโรนัลโดจึงขอโอกาสแบบจับพลัดจับผลูแค่ไม่กี่ครั้ง ก็สามารถส่งบอลเข้าประตูฝ่ายตรงข้ามได้ ซึ่งถือเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง ในเมื่อแมนยูไนเต็ดยุคนี้ไม่มีหอกคนไหนในทีม ที่มีวิญญาณเพชฌฆาตที่เหนือไปกว่าสตาร์เลือดฝอยทองอีกแล้ว แต่ก็นั่นแหละในวัย 37 ปีมันจึงน่าสงสัยว่าเขาจะอยู่ในแผนของเอริก เทน ฮากสำหรับซีซั่นหน้าหรือเปล่า หรือว่าเจ้าตัวจะเลือกย้ายทีมเอง หากว่าแมนยูไนเต็ดจะต้องลดตัวลงไปเล่นถ้วยยูโรปาลีกอีกครั้ง 3. เชลซีรอเล่นนัดชิงถ้วย FA ครับเท่านั้น จากสถานการณ์ที่ลอยตัวจะเห็นได้ว่าเชลซีไม่ได้คิดกดดันแมนยูไนเต็ดแบบหนักหน่วงอย่างที่ควรจะเป็น แม้จะเล่นได้เหนือกว่าทีมชาวบ้านชนิดที่เทียบกันไม่ได้ก็ตามที และเพียงแค่ 45 นาทีแรกสิงห์บลูก็ได้ส่องยิงผีแดงมากถึง 11 ครั้ง แม้จะไม่เป็นประตูก็ตาม เนื่องจากพวกเขาไม่ได้เคร่งเครียดอะไรนักกับผลลัพธ์ที่แทบไม่มีความหมายอะไรแล้ว และเป็นนัดชิงชนะเลิศ FA คัพกับลิเวอร์พูลวันที่ 14 พฤษภาคมเท่านั้นแหละ ที่ลูกทีมของโธมัส ทูเคิลเฝ้ารอ ต่อตัวเลขดังกล่าวเท่ากับว่าทีมจากลอนดอนมีโอกาสเช็คบิลแมนยูไนเต็ดที่โรงละครแห่งความฝัน ในช่วงครึ่งแรกมากที่สุดเป็นอันดับ 2 ในซีซั่นนี้ รองจากวูฟแค่ทีมเดียวที่มีโอกาสตะบันมากถึง 14 ครั้งด้วยกัน กระนั้นก็ดีทีมหมาป่ายิงทิ้งยิงขว้างเช่นกัน และบุกมาชนะที่โอลด์แทรฟฟอร์ด 1-0 ช่วงต้นเดือนมกราคมด้วยประตูโทนของชูอัลมูตินโยในนาทีที่ 82 จากโอกาสส่องยิงทั้งหมด 19 ครั้ง ขณะที่เชลซีมีโอกาสตะบันรวมทั้งหมดในเกมล่าสุดนี้ตลอด 90 นาที มากกว่าทีมหมาป่าที่จำนวน 21 ครั้ง แต่เก็บได้แค่แต้มเดียวเท่านั้น 4. แมนยูไนเต็ดมาถึงจุดนี้ได้ยังไง หลังจบซีซั่น 2020-2021 ผีแดงคว้าอันดับรองแชมป์พรีเมียร์ลีกต่อจากแมนซิตี้และมีแต้มเหนือกว่าลิเวอร์พูลทีมอันดับ 3 ขณะที่เชลซีรั้งอันดับ 4 ยิ่งในช่วงซัมเมอร์พวกเขาเสริมทัพได้อย่างน่าฮือฮาทั้งการคว้าเจดอน ซานโช ราเฟล วาราน และคริสเตียโน่ โรนัลโดมาร่วมทีม ก็ยิ่งทำให้ผีแดงมองดูน่าเกรงขามซะเหลือเกิน ด้วยเหตุนี้กูรูหลายรายอันมีอลันเชียเรอร์อยู่ในกลุ่มนี้ด้วย จึงคาดการณ์ก่อนเปิดฉากการฟาดแข้งว่าแมนยูไนเต็ดจะจบซีซั่น 2021-2022 โดยมีอันดับเหนือกว่าลิเวอร์พูลอีกหน อย่างไรก็ดีปรากฏว่าปีศาจแดงตกต่ำอย่างน่าใจหาย และมองดูไร้อนาคตจนบอร์ดไม่คิดเซ็นสัญญากับใครอีกในเดือนมกราคม หลังลงทุนในช่วงหน้าร้อนไปมากแล้ว และเลือกโละอองโตนี่มาร์คยาว ดอนนี่ฟันเบก อักเซลตวนเซเบ้และอามัดเดียโลออกไปแบบยืมตัว ถึงแม้ขณะนี้ซีซั่นจะยังไม่ปิดฉากอย่างสมบูรณ์ แต่แน่นอนว่าผีแดงไม่มีโทฟี่ประดับตู้โชว์นานถึง 5 ปีติดต่อกันเข้าไปแล้ว แถมไม่มีใครกล้าการันตีว่าพวกเขาจะหยุดสถิติที่เลวร้ายนี้เอาไว้ได้เมื่อไหร่ด้วยซ้ำ 5. เอริก เทนมัน เป็นเรื่องแน่ยิ่งกว่าแช่แป้งที่ซีซั่นหน้าแมนเต็ดหวังลืมตาอ้าปากอย่างเต็มที่หลังตัดสินใจดึงเอริก เทน ฮากนายใหญ่ทีมอาแจ็คมารับตำแหน่งผู้จัดการทีมคนใหม่ ถึงอย่างนั้นก็เถอะในเมื่อยักษ์ล้มรายนี้มีผลงานที่น่าอ่อนอกอ่อนใจอย่างแรง เทนฮากจึงไม่วายถูกตั้งข้อสงสัยว่าเขาจะเข้ามากู้วิกฤตให้กับทีมดังของเมืองผู้ดีได้จริงหรือ จริงหรือไม่ยังต้องรอดูกัน แต่สำหรับริชาร์ดคีพิธีกรรายการฟุตบอล เลือกที่จะเรียกเอริก เทนฮากว่าเอริก เทนมันเพื่อชี้ว่ากุนซือคนใหม่น่าจะได้เวลาพิสูจน์ตัวเองแค่ 10 เดือนตามฟอร์ม แม้จะเซ็นสัญญากัน 3 ปีก็ตาม ประเด็นหนึ่งคือแฟนบอลผีแดงคงอดทนกันนานแบบข้ามปีไม่ได้แน่ ที่จะต้องรอให้ทีมรักเริ่มตั้งไข่กันใหม่ และหากผลงานไม่เป็นดังใจ ก็คงไม่วายตะโกนขับไล่เทนฮากตามระเบียบ เหมือนที่กุนซือหลายรายโดนกันมาหมดแล้ว ผมขออวยพรให้เขาไปได้ดี ผมหวังว่าเขาจะไปได้ไกลกว่า 10 เดือน เพราะปกติแล้วโค้ชแมนยูไนเต็ดจะได้รับเวลาประมาณนั้น มันเป็น pattern หลังจากสโมสรไล่เดวิดมอยส์ 10 เดือน น่าจะบอกได้ว่าจอห์นเมอร์เทอร์ผู้อำนวยการฟุตบอล และดาเรนเฟลตเชอร์อัจฉริยะขนาดไหน แต่ผมสงสัยว่าทำไมถึงต้องรีบร้อนแต่งตั้งเขา ขี่ตั้งคำถาม ไม่มีทีมใหญ่ในยุโรปล่าตัวเขาเลย ไม่มีเลย แล้วทำไมยูไนเต็ดต้องรีบด้วย อย่างที่ผมเคยเขียนไปว่าพอชอาจย้ายทีม และผมไม่เชื่อว่าคอนเต้จะคุมสเปอร์นาน พวกเขามีตัวเลือกมากมาย แต่พวกเขาแต่งตั้งแล้ว ทูเคิลเสียดายเชลซีควรเป็นฝ่ายชนะ โธมัส ทูเคิลตระหนักถึงผลงานอันน่าประทับใจจากนักเตะเชลซีที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด โดยเรื่องน่าผิดหวังอย่างเดียวคือการขาดความแม่นยำหน้าปากประตู เดอะบลูครองเกมได้เป็นส่วนใหญ่ในการเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อคืนวันพฤหัสบดี อย่างไรก็ตามพวกเราเก็บได้1แต้มหลังจากคริสเตียโน่ โรนัลโดยิงตีเสมอลูกเบิกร่องของมาร์กอส อลอนโซอย่างรวดเร็ว แมตช์นี้เชลซีเล่นได้เหนือกว่า แต่เมื่อถูกถามถึงทัศนะทูเคิลยอมรับว่าเขามีอารมณ์ที่ปนเปกัน ผมผิดหวังนิดหน่อยนะบอสกล่าว พวกเราแข็งแกร่งมากทั้งตอนมีบอลและไม่มีบอล เราครองเกมได้เหนือกว่ามาก เราแย่งบอลได้หลายครั้ง จ่ายบอลเข้าเป้า มีโอกาสครึ่งๆกลางๆมากมาย และมีพื้นที่เยอะมากในกรอบเขตโทษ แต่โชคร้ายที่เราขาดความแม่นยำและความมุ่งมั่นในกรอบที่จะใส่สกอร์ ตอนที่เราได้ประตูนำเราดันมาเสียคืนภายใน1นาที จากนั้นมันเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง แต่ปฏิกิริยาถือว่าดีเลย ผมแฮปปี้กับผลงานนัดนี้มากๆ ทีมทุ่มเทกันเยอะมาก และเราก็แสดงให้เห็นว่าอะไรคือสิ่งจำเป็นในการคว้าชัยชนะที่สนามใหญ่ในเวทีใหญ่ ในระดับของสมาธิและความทุ่มเทด้านร่างกายนะครับ พวกเราเล่นกันไหลลื่นมาก เล่นกันอย่างมั่นใจ ผมมีความสุขกับแนวทางการเล่นของทีม มีจังหวะการเล่นเพียงพอที่เราได้เร่งเกม และใช้ประโยชน์จากมัน ความรู้สึกคือขาดอะไรไปนิดหน่อยในช่วง 16 หลาสุดท้าย เพื่อที่จะเด็ดขาดกันให้มากกว่านี้ บางครั้งวันแบบนี้มันก็เกิดขึ้น แต่ขึ้นอยู่กับเราในการเรียนรู้ครับ การจะคว้าชัยในสนามแบบนี้คุณต้องเฉียบคม เพื่อที่จะได้รับรางวัล นี่คือความพยายามที่พิเศษจากทีมพร้อมกับคุณภาพคับแก้ว แต่โชคร้ายที่เราไม่ได้รับในสิ่งที่เราคู่ควร ทูเคิลถูกถามว่าการขาดประสิทธิภาพในพื้นที่สุดท้าย คือเหตุผลหลักที่เราตามหลังลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในลีกฤดูกาลนี้หรือไม่ ผมไม่คิดแบบนั้นเขาตอบ เมื่อผมเห็นแนวทางการเล่นของริชเจมส์แล้วเรารู้ว่าเราขาดเขาไป 12 สัปดาห์ เมื่อนั้นแหละที่ผมรู้สึกประทับใจมากๆ ที่เรายังอยู่ในระดับท็อป 3 เราเกือบจะผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกแล้วก็เข้าชิงชนะเลิศบอลถ้วย 2 รายการ คุณมองเห็นถึงคุณภาพที่ขาดไป วันนี้มาเตโอ โควาซิชไม่ได้ลงสนามเช่นเดียวกับเบนชิเวล นี่คือเรื่องราวในฤดูกาลนี้ ความแตกต่างข้อใหญ่คือแมนซิตี้และลิเวอร์พูลมีขุมกำลังเต็มอัตราศึกให้เลือกใช้ ส่วนเราเจอปัญหามาทั้งซีซั่น มีทั้งการติดโควิด อาการบาดเจ็บระยะยาว ซึ่งเรื่องนี้มันสำคัญกว่าเรื่องอื่นๆ ไคฮาแวร์ตซ์มีโอกาสดีๆหลายครั้งที่จะยิงให้พวกเราขึ้นนำในครึ่งแรก โดยทูเคิลอธิบายสิ่งที่ตัวรุกชาวเยอรมันจำเป็นต้องทำ เขาต้องสู้เพื่อกลับเข้าสู่ทรงของตัวเอง หวังว่าเขาจะแสดง reaction ออกมานะ ตัวรุกของพวกเรายังอายุน้อย เราจะไม่เริ่มชี้นิ้วโทษใคร เพราะพักหลังๆ พวกเขานิ่งกันมากและมีประสิทธิภาพ ในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันและเกมที่เบอร์นาเบล พวกเราคว้าโอกาสเอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม ถ้าดูจากข้อมูลเราเห็นการวิ่งสปรินต์และความกระตือรือร้นอย่างมากจากไข่ รวมทั้งติโมด้วย ตอนนี้พวกเขาไม่ได้ลงเล่นพร้อมกับร่างกายที่สดเต็มที่ นั่นคือเหตุผลที่เราปกป้องพวกเขาเสมอ เราเรียกร้องเยอะมากในจังหวะที่ไม่มีบอล แต่ผมเห็นด้วยนะในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา เขามีผลงานที่จะยิงประตูฝังในเกมนี้ได้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ